สวัสดีครับ ผมพอยจาก Khonphob การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ ความหมายคืออะไรครับ การยอมรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การยอมรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น การยอมรับความจริงตามที่มันเป็น ไม่ใช่การยอมแพ้ กล่าวคือแท้จริงแล้วมันคือการยอมรับอารมณ์ของตนเองต่างหาก ความรู้สึกที่เกิดขึ้น ความคิดของตนเองที่เกิดขึ้น ยอมรับมันเสียก่อน ดูมัน สำรวจมัน สัมผัสถึงมัน ถึงความเข้มข้นของมัน ถึงรสชาติของมัน ลองพิจารณามันสิ ลองสังเกตดูมันด้วยความสงสัย ด้วยสตินั่นแหละนะครับ ดูมัน โดยไม่ตัดสินมัน และไม่ตัดสินตัวเองที่มีอารมณ์ความรู้สึกและความคิดเหล่านั้น ดูมันเฉยๆ ดูมันโดยไม่พยายามบังคับมัน โดยไม่พยายามฝืนใจตัวเอง โดยไม่พยายามฝืนหรือบังคับ หรือหยุดความคิดความรู้สึกและอารมณ์เหล่านั้น ไม่พยายามกลบมัน ปฏิเสธมัน หนีจากมัน ไม่พยายามหนีจากมัน ไม่พยายามบังคับให้หากตอนนี้รู้สึกลบ ต้องบวกทันที อยากรู้สึกบวก อยากคิดบวก ต้องบังคับตัวเองให้รู้สึกบวกให้ได้ ไม่ใช่นะครับ มันผิดธรรมชาติมนุษย์มากที่ทำอย่างนั้น แต่ดูมันเฉยๆ สำรวจมัน ดังนั้นในแง่หนึ่งนะครับ มันจึงเป็นทักษะอย่างหนึ่ง ทักษะที่จะอดทนกับอารมณ์ที่เกิดขึ้น ความรู้สึกที่เกิดขึ้น และความคิดที่เกิดขึ้น เมื่อเราดำเนินชีวิตในแต่ละวัน แน่นอนเราย่อมเจอสารพัดอย่างเกิดขึ้นในแต่ละวัน บททดสอบความท้าทาย บางครั้งก็อาจจะเจอข่าวร้ายที่เราไม่พึงประสงค์ ความผิดหวัง ความเสียใจ ความไม่แน่นอนนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ทักษะการยอมรับจึงเป็นทักษะที่จะถอนโฟกัสออกจากปัจจัยภายนอก และดึงมันมาโฟกัสกับขบวนการภายในของตัวเราเองต่างหาก ขบวนการของโลกภายในของเรา ว่าตอนนี้ใจและกายรู้สึกอย่างไร ใช้สติส่องดูถึงตัวเองเป็นหลัก โดยไม่ต่อโต้ โต้ตอบ โต้เถียงกับความคิดที่เกิดขึ้น เห็นไหมฮะ เราจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น จะเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการทางจิตใจได้ไวขึ้นแน่นอน เพราะเราจะเริ่มเห็นว่าข้อที่หนึ่ง ในแง่หนึ่งเนี่ย ความคิดที่เกิดขึ้น ที่คิดลบอยู่ตอนนี้ คิดลบแก่ตัวเองเนี่ยว่าโอ้เราแย่มากเลยที่ไป ดุลูกเราแย่มากเลยที่ไปพูดจาไม่ดีกับพ่อแม่ เราแย่มากเลยที่ ทำให้เพื่อนร่วมงานต้อง ลำบากมากขึ้นเพราะเราลาป่วยและลาพักร้อนวันนั้น โอ้เราคงไม่มีทาง สำเร็จหรือสมหวังในชีวิตการงานชีวิตรัก หรอก เพราะไม่มีใครสำเร็จหรอกเดี๋ยวนี้มันก็คบกันแล้วก็เลิกกันหมดเลย ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่การยอมหลงเชื่อตามความคิดเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะครับแต่การยอมรับคือทักษะที่จะดูมันและเห็นถึงธรรมชาติของมันว่ามันเป็นเพียงแค่ความคิดมันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกและอารมณ์ที่เกิดขึ้น มันเป็นเพียงแค่ประสบการณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นใน ปัจจุบันขณะ หากเราหลงเชื่อมัน ว่าเนี่ยความคิดที่เกิดขึ้นเนี่ยเราหลงเผลอหลงเชื่อ ความคิดที่ใจปรุงแต่งที่ชวนให้เรารู้สึกว่าโอ้ชีวิตช่างหดหู่ช่างโหดร้ายเราคงไม่มีทางประสบความสำเร็จในชีวิตรักหรอกในชีวิตการงานหรอกหากเราเผลอหลงเชื่อสิ่งนี้นี่ไม่ใช่การยอมรับครับนี่คือการยอมแพ้ถูกต้องไหมครับเพราะเราจะเผลอเชื่อตามสิ่งที่ใจ กุขึ้นมา ตามความคิดที่ใจกุขึ้นมาและเราจะรู้สึกตกเป็นเหยื่อต่อมัน นี่จึงไม่ใช่การยอมรับครับนี่คือการ ติดกับดักต่างหาก ติดกับดักของความคิดตัวเองมันคือการที่เรากำลัง โต้ตอบกับความคิดจนมันชวนให้เกิดความรู้สึกและอารมณ์ลบที่เข้มข้นกว่าเดิม การยอมรับจึงเป็นการดูมันและเห็นถึงแก่นแท้ของมันตามที่มันเป็น ผ่านการใช้สติ ผ่านการใช้ทักษะที่จะอดทนกับ อารมณ์ความรู้สึกและความคิดที่เกิดขึ้น มันคือทักษะที่จะสัมผัส กับ อารมณ์ความรู้สึกและความคิดของตนเองสัมผัสมันสิ สำรวจมันสิ พิจารณาถึงธรรมชาติของมัน ดูถึงความเข้มข้นของมัน ดูถึงการเคลื่อนไหวของอารมณ์ ดูถึง รสชาติของมัน เห็นไหมฮะ ดูมันเฉยๆโดยไม่ตัดสินมันโดยไม่พยายามฝืนมันบังคับมันโดยไม่พยายาม เปลี่ยนมันโดยทางตรงแบบนั้น เพราะหากเราพยายามบังคับมันนั่นก็คือการโต้ตอบและโต้เถียงกับอารมณ์ความรู้สึกและความคิดของตนเองเห็นไหมฮะมันกลับไปลูปเดิมกลับไปแทรปเดิมกับดักเดิม มันจึงจะทำให้ใจยิ่งปั่นป่วนมากกว่าเดิมและยิ่งทำให้ความคิดที่เราไม่ต้องการนั้นน่ะยิ่งทวีคูณมากกว่าเดิมเห็นไหมฮะ ยิ่งทำให้ยิ่งรู้สึกใหญ่โตมโหฬารมากขึ้นน่ากลัว นะฮะ แต่หากเราดูมันเฉยๆเราจะเข้าใจว่าเฮ้ยอันที่หนึ่งความคิดเป็นเพียงแค่ความคิด มันเป็นเพียงแค่ประสบการณ์อย่างนี้ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป หากเราอยู่กับมันเฉยๆนิ่งกับมันอดทนกับมันยอมรับมัน และ สัมผัสถึงแก่นแท้ของมัน เราจะเข้าใจว่าตัวเราไม่ใช่ความคิดนะ ความคิดนี้ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดว่าเราคือใครนะน่าสังเกตนะครับ ความคิดไม่ใช่ตัวชี้วัดว่าเราคือใคร แล้วเราจะเริ่มสังเกตว่าอ๋อที่เราเคยทุกข์ใจมาก่อนเนี่ยมันเป็นเพราะเราเผลอ เชื่อตามความคิดและยอมเห็นด้วยกับมันว่ามันชี้วัดว่าเราคือใคร เราคือคนที่ไม่ประสบผลความสำเร็จในงานในหน้าที่การงานเราเป็นคนที่ไม่ประสบผลความสำเร็จในหน้าที่ ในชีวิตรักเราเป็นคนที่ไปไหนก็มีแต่ปัญหากับด้านสุขภาพกายด้านสุขภาพใจด้านความสัมพันธ์เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ โดยไม่เผลอหลงเชื่อตามมันเราจะเห็นว่าความคิดหรือเรื่องเล่าที่ใจกุขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่ตัว ที่บ่งชี้ว่าเราคือใครนะครับมันเป็นเพียงแค่ประสบการณ์อย่างหนึ่ง อันนี้สำคัญมากนะครับการยอมรับคือการมองว่า คือการตระหนักเห็นถึงความที่มันเป็นเพียงแค่ประสบการณ์อย่างหนึ่งเท่านั้นเอง มันเป็นเพียงแค่ความคิดมันเป็นเช่นนั้นเอง แต่หากเราหลงเชื่อมันเผลอเชื่อมันเผลอเชื่อตามมันมันจะกลายเป็นการยอมแพ้โดยทันทีเห็นไหมฮะเพราะเราจะรู้สึกตกเป็นเหยื่อต่อความคิดที่เกิดขึ้น แล้วนอกจากนี้เราจะเริ่มเข้าใจว่า น่าสนใจนะไอ้ความคิดเหล่านี้ มันไม่ได้อยู่ดีเกิดขึ้นวันนี้เป็นครั้งแรกนะ แล้วก็มีความคิดในทำนองเดียวกันในทางคล้ายๆกันตั้งแต่เมื่อวานนี่หว่าตั้งแต่เมื่อวันก่อนนี่หว่า ตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ก่อนนี่หว่า อ๋อมันเป็น habit ความเคยชิน มันเป็นนิสัยหรือความเคยชินในการตีความให้ความหมายต่อประสบการณ์ มันเป็นเพียงแค่ habit หรือความเคยชินในการ มองโลกภายนอกและมองตัวเองเป็นเพียงแค่ habit และความเคยชินในการสร้าง ความเข้าใจเกี่ยวกับโลกของเราและตัวเราเอง ไอ้ความเคยชินเนี่ย มันเป็นเพียงแค่ ระบบความเชื่อเป็น belief system เป็นเพียงแค่ความเชื่อนั่นเองซึ่งมาจากความจำ อ๋อดังนั้นเมื่อเราเห็นถึงธรรมชาติของมันมากขึ้นเราจะเห็นว่าเฮ้ย ในแง่นี้เนี่ย หากเรามีสติและอดทนกับมันแล้วสัมผัสมันเป็นเราสามารถอยู่เหนือ ความคิดความรู้สึกและอารมณ์เหล่านี้ได้นี่หว่าและเมื่อเราอยู่เหนือมันเราจะไม่ตกเป็นเหยื่อ ของมันอีกต่อไปดังนั้นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีต นะความคิดและความเชื่อที่เราเผลอ หลงตามในอดีต ไม่จำเป็นต้องติดตัวเราอีกต่อไปในวันข้างหน้าในวันอนาคต สิ่งที่เราได้ในชีวิตในอดีตไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นตัวบ่งชี้หรือชี้วัดผลลัพธ์ที่จะเป็นไปได้ในอนาคตอีกต่อไป เห็นไหมครับ เห็นไหมครับดังนั้นการยอมรับจึงไม่ใช่การยอมแพ้ ในทางคล้ายกันเราจะเริ่มเห็นว่า อารมณ์และความรู้สึก ก็ไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะ มันเป็นเพียงแค่ประสบการณ์ที่เกิดขึ้น อย่าเผลอหลงเชื่อตามอารมณ์และความรู้สึก นิ่งให้เป็นก่อนสำรวจมันสัมผัสมันดูถึงมัน ดูถึงแก่นแท้ของมันให้เป็นก่อน อ๋อ ในวันก่อนเนี่ยที่เราเผลอเชื่อตามอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเฮ้ยน่าสังเกตมากนะว่าเมื่อเกิดอารมณ์ลบมันเหมือนกับว่ามันกำหนดเลนส์ที่เราใส่หมดเลยเมื่อเราเกิดอารมณ์ลบมากรู้สึกหดหู่ใจเนี่ยมันกำหนดเลนส์ที่เรามองโลกหมดเลยมองไปไหนก็มืดมัวไปหมด หมดหนหมดทางรู้สึกหดหู่ใจไปหมด เห็นไหมฮะ อ๋อนี่ไง การทำงานของใจเป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อนี่ไงความเชื่อมโยงและสอดคล้องระหว่างความคิดความรู้สึกและอารมณ์ เฮ้ยเราอดทนกับมันเป็นมากขึ้นเฮ้ยเรายอมรับมันมากขึ้นว่าเป็นเพียงแค่ประสบการณ์ เฮ้ยจริงๆแล้วเราพบว่าอำนาจอยู่ที่ตัวเรานี่หว่า อำนาจไม่เคยอยู่ที่ปัจจัยภายนอกเลยอำนาจ ความสุขหรือความทุกข์ของตัวเองไม่เคยอยู่กับ พฤติกรรมของ คนอื่นเลย ไม่เคยขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ในหน้าที่การงานเลยไม่เคยขึ้นอยู่กับแม้กระทั่ง คู่รักหรือแฟนเลยไม่ได้ขึ้นอยู่กับ คนในครอบครัวด้วยซ้ำแต่ขึ้นอยู่กับตัวเราเองต่างหากเป็นผู้กำหนด แต่หากเราอยากจะ เรียกคืน อธิปไตยอันนี้ให้ได้เนี่ยหากเราอยากจะครองอำนาจอันนี้ให้ได้อย่างแท้จริงอีกครั้งเนี่ย เราต้องเข้าใจกลไกทางจิตวิทยาอันนี้ก่อนนะครับ ต้องเข้าใจกลไกทางจิตใจก่อน และเมื่อเรามีขบวนการฝึกฝนมากขึ้นเราจะเข้าใจว่าเฮ้ย ความคิดที่เกิดขึ้นที่ทำให้เราทุกข์เนี่ย เราไม่จำเป็นที่ต้อง หลงเชื่อตามมันอีกต่อไป แต่มันต้องมาจากพื้นฐานของการนิ่งให้เป็นก่อนนะครับเพราะเมื่อเรานิ่งเป็นปุ๊บใจหรือจิตจะเข้าใจว่าเฮ้ยการพยายาม control โลกของเราอย่างเงี้ยการพยายามคิดวิเคราะห์อย่างเงี้ยเข้าใจมันอย่างเงี้ยมองมันอย่างเงี้ยมันไม่เกิดประโยชน์เลย ท้ายสุดแล้วคุณเลือกความสงบสุขใจดีกว่าที่จะต้องการ โทษปัจจัยภายนอก โทษสิ่งอื่นโทษตัวเอง มันไม่เกิดประโยชน์ มองคิดวิเคราะห์ ไม่ว่าจะคิดวิเคราะห์และมีเหตุผลมา support มากน้อยเพียงใดก็ตามท้ายสุดแล้ว คุณก็ต้องปล่อยวางมันให้เป็นเพราะมันกระทบต่อความสงบสุขใจและมันไม่ส่งเสริมศักยภาพของความเป็นมนุษย์ของเราเลย เราเลือกตัวเราดีกว่าเลือกความสงบสุขใจเลือกความนิ่งทางจิตใจและจากจุดนั้นคือพลังที่แท้จริงคือความเข้มแข็งทางจิตใจที่แท้จริง และเราจะจัดการปัญหา และความท้าทายต่างๆบททดสอบต่างๆที่ชีวิตย่อมมีและย่อม ส่งมาให้เรา ผ่านบททดสอบนั้นเราจะเริ่มรับมือกับมันในทางที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ไวขึ้นเก่งขึ้น หรืออยู่เหนือความทุกข์มากขึ้นนั่นเองนะครับลองคอยสังเกตไปแล้วลองฝึกไปด้วยกันเราจะพบสิ่งนี้ว่าการยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ การยอมรับความจริงตามที่มันเป็นไม่ได้แปลว่าไม่ take action ไม่ได้แปลว่ายอมตกเป็นเหยื่อของมันนะครับนั่นคือการยอมแพ้การยอมรับคือการยอมรับและ อยู่กับใจตัวเองให้เป็นก่อนและเมื่อมันเข้มแข็งเพียงพอนิ่งเป็นเราจึงจะ move ได้เราจึงจะ เดินเกมได้ อย่างมีพลังมากขึ้นและนี่แหละคือเคล็ดลับของชีวิตที่ผมคิดว่าเกจิอาจารย์หลายๆคนพยายามสอนเราอยู่นะครับ อีกครั้งนะครับอันนี้สำคัญมากขอเน้นย้ำเลยว่าการยอมรับ คือการถอนโฟกัสจากปัจจัยภายนอกใช่เห็นว่าเขามีพฤติกรรมไม่ดีเขาอาจจะโกงเราอยู่มีหลักฐานแล้วว่าไอ้คู่ค้าเนี้ยลูกค้าคนเนี้ยหรือเพื่อนร่วมงานคนเนี้ยหรือ คู่ค้าทางธุรกิจคนเนี้ยกำลัง หักหลังเราอยู่มีหลักฐานแล้ว ยอมรับมันก่อนแต่มันคือการถอนโฟกัสจากปัจจัยภายนอก เพราะมันจะชวนให้เราโต้ตอบกับมันโกรธมันไม่พอใจมันรู้สึกหดหู่ใจกับมันถอนออกจากปัจจัยภายนอกครับ ดึงกลับมาที่ตัวเอง และดูตัวเองเป็นหลัก ยอมรับอารมณ์ของตัวเอง ความรู้สึกของตนเองความคิดของตนเอง โดยไม่ตัดสินมัน และจากจุดนั้นคุณจะ รับมือกับเหตุการณ์จากพื้นฐานของสติปัญญานั่นเองนะครับ และคุณจะเริ่มเข้าใจว่าความคิดเป็นเพียงแค่ความคิดอารมณ์เป็นเพียงแค่อารมณ์ความรู้สึกเป็นเพียงแค่ความรู้สึก ในปัจจุบันขณะเท่านั้นเองเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งในปัจจุบันขณะเท่านั้นเองและคุณจะเข้าใจถึงความเหมือนกับ ความ เป็นภาพหลอกลวงของความคิดเหล่านั้นน่ะแล้วเมื่อคุณเข้าใจนี้มากขึ้นคุณจะตั้งคำถามกับความคิดได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ตั้งคำถามกับความคิดที่ไม่ชวนให้เกิดประโยชน์ แก่ความ สุขใจสบายใจหรือความ นิ่งทางจิตใจของตัวเอง ตั้งคำถามกับมันว่าความคิดอย่างเงี้ยการคิดอย่างเงี้ยเกิดประโยชน์จริงหรือเปล่า ส่งเสริมตัวเราและคนรอบข้างของเราจริงหรือเปล่า ตั้งคำถามกับมันนะครับ และเมื่อคุณตั้งคำถามกับมัน คุณก็จะ challenge มันได้ แล้วค่อยๆเปลี่ยนมัน เปลี่ยนจากความคิดที่กดตัวเอง ลดคุณค่าตัวเอง ทำให้ตัวเองเกิดความทุกข์ใจ กลายเป็นความคิดที่ส่งเสริมตัวเอง ชวนให้ตัวเองรู้สึกมีศักยภาพ ที่จะอดทนและแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ และเราก็จะเริ่มสนุกกับชีวิตมากขึ้นนะครับ แต่มันต้องมาจากพื้นฐานของทักษะอันนี้ ทักษะที่จะยอมรับสิ่งที่เป็นในปัจจุบันขณะ แต่ไม่ใช่การยอมแพ้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ และฝึกไปด้วยกัน ผมเข้าใจนะครับว่าคอนเซปต์เหล่านี้พูดง่ายทำยาก แต่มันอาศัยการฝึกฝน และยิ่งเราฝึกมากขึ้น เราจะยิ่งมีความสนุกกับขบวนการเรียนรู้เกี่ยวกับจิตใจตัวเองมากขึ้นนะครับ หวังว่าฝึกไปด้วยกัน ขอบคุณครับ และอาทิตย์หน้าเจอกัน สวัสดีครับ